สวัสดีนะคะ วันนี้ครัวย่าสต๊อบจะชวนทำกับข้าวนะคะ วันนี้จะต้มจืดกระหล่ำใส่หมูสับวุ้นเส้นนะคะ ส่วนผสมของเรามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหมูสับนะคะ อันนี้กระหล่ำหัวผ่าสี่นะคะ อันนี้ผักชีแล้วก็แครอทนะคะ วุ้นเส้นค่ะ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็มีซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะฝาเขียว1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชา น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ สามเกลอ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็รสดี1ช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนผสมและวิธีการทำของเรามาดูกันเลยค่ะ ใส่หมูลงไปนะคะ ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย รสดี สามเกลอจ้า น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือขยำนะคะ ขยำให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเลยนะคะ หมูเราก็หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ หมักกับวุ้นเส้นนะคะ นวดให้เขาเข้ากันได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำต้มเดือดก่อนนะคะ เพื่อจะลวกกระหล่ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ หม้อน้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ ย่าสต๊อบจะลวกกระหล่ำก่อนนะคะ ประมาณ2นาทีนะคะ เพื่อให้ใบเขาสลดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมายัดหมูสับกันนะคะ ลวกลงไปอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เพื่อให้ใบเขาสลดค่ะ เวลาเรายัดหมูเขาจะได้ไม่แตกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเอาหมูสับยัดในกระหล่ำนะคะ ย่าสต๊อปนำกระหล่ำไปลวกประมาณ2นาทีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อให้ใบเขาสลดลงนิดนึงนะคะ เวลาเรามายัดหมูสับเขาก็จะได้ไม่แตกนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่จ้า สลดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการยัดหมูสับเลยค่ะ ยัดประมาณนี้นะคะ ก็ค่อยยัดลงไปค่ะ ใส่แต่หมูสับอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่ย่าสต๊อปใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ พอเรายัดครบทีละชั้นละชั้นนะคะ เราก็จะเอาไม้ล็อกไว้เลยค่ะ ไม้เสียบล็อกไว้เพื่อไม่ให้เขาแตกนะคะ หอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ ยัดไปอย่างนี้ค่ะ ให้ครบหัวเลยนะคะ เว้นสัก2กลีบนะคะ 2-3 กลีบแล้วก็ยัด อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ยัดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ยัดสัก3ชั้นนะคะกำลังดีค่ะ ก็จะเหมือนดอกบัวบานมากเลยค่ะ สวยน่ารักดี นี่นะคะ เขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอหลังจากนั้นย่าสต๊อปก็จะใช้ไม้แหลมล็อกตรงนี้นะคะ ล็อกเพื่อไม่ให้วุ้นเส้นให้เนื้อหมูเขาเด้งออกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนการต้มจืดเลยนะคะย่าสต๊อปขอตัวยัดอีกหัวให้เสร็จก่อนนะคะ ย่าสต๊อปก็ยัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยัดเข้าไปในกลีบกระหล่ำเขานะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ย่าสต๊อปจะใช้ไม้ เสียบลูกชิ้นล็อกไว้นะคะ พอเรายัดหมูสับเข้าไปในกลีบของเขาเราก็จะเอาไม้เสียบลูกชิ้นล็อกไว้นะคะ เพื่อเวลาเราไปต้มจืดเขาจะได้ไม่เด้งออกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต้มจืดกันเลยนะคะ ย่าสต๊อปต้มน้ำเดือดแล้วนะคะย่าสต๊อปก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะรสดี1ช้อนโต๊ะนะคะ พอเดือดย่าสต๊อปก็เบาไฟลงนะคะ ก็ใส่หัวกระหล่ำที่เรายัดไส้หมูสับลงไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ย่าสต๊อปเบาไฟอ่อนนะคะ เพื่อจะให้น้ำเขาใสนะคะจนกว่ากระหล่ำของเราจะสุกนะคะ นี่ค่ะหน้าตาประมาณนี้นะคะหอมหอมค่ะ ฟองเขาเริ่มขึ้นแล้วนะคะ มีฟองแล้วช้อนฟองออกได้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ หอมกลิ่นซีอิ๊วขาวกลิ่นกระหล่ำมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนต้มจืดกระหล่ำยัดไส้ของเราสุกนะคะ ต้มจืดกระหล่ำยัดไส้ของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หอมฉุยเลยค่ะ น้ำใสมากเลยนะคะ นี่ค่ะ หอมกลิ่นกระหล่ำมากเลยค่ะ แล้วก็เครื่องแกงนะคะ หวานกลมกล่อมมากเลยนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็โรยด้วยผักชีเลยนะคะ ใส่ผักชีลงไปเลยค่ะ เราไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะคะ แค่กระหล่ำเขาก็หวานหอมธรรมชาติของเขานะคะ เราไม่ใส่เห็ดหอมก็อร่อยได้นะคะ พ่อแม่ทานได้นะคะ คุณตาคุณยายทานได้ลูกเล็กก็ทานดีนะคะ ลองไปทำดูนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปหั่นกระหล่ำนะคะ ผ่าสี่แล้วก็หมูสับยัด ความหอมของกระหล่ำเขาก็ยังอยู่เต็มนะคะ เนี่ยค่ะปิดเตาเลยค่ะ ย่าสต๊อปขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของย่าสต๊อปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ